80 ml แล้วก็ตวงใส่ลงไป
อืม
คือเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะไม่เพี้ยนและไม่มีห่างกันเลย แล้วก็กาแฟที่ top ไปเราใช้ 45 ml สกัดออกมา
อืม
มันจะเหมือนกันทุกเมนู มันแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ความ create
ตอน prep ตอนตกแต่ง
การตกแต่งใส่ลงไปเท่านั้นเอง เพราะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนยังไง แต่ว่าณจุดจุดหนึ่งถ้ามันไปถึงหน้างานจริง ๆ แล้วเนี่ย รสชาติรับประกันเลยว่าไม่เพี้ยน แต่ว่าความสวยงามอาจจะลดลงแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะทำหรือความเร่งความรีบอะไรเงี้ย แต่ปกติแล้วถ้าแต่ละเมนูเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ครั้งละหกแก้ว ที่เราจะเสิร์ฟได้สมมติมาลูกค้าหกคนเราทำทีเดียวครั้งละหกครั้งละหกละหกเราเขาเรียกว่ามันจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มทักษะ คือแรก ๆ เราอาจจะงื้ออันนี้เหมือนกันแรกๆเราทำมาอาจจะเงอะเงอะงะงะคือเราเองเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง คนมาเยอะๆมันเกิดอาการลนหลังๆ มันจะเริ่มชิน เราจะรู้เทคนิคของเราเรื่อยๆว่าจะทำยังไง แล้วเทคนิคอย่างง่ายๆที่เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ถ้าจะให้อร่อยโซดาต้องแช่เย็น
อืม
เมื่อก่อนเราเคยทำไม่แช่เย็นทำไมรสชาติมันไม่สดชื่น ไม่อร่อยก็ลองปรับเปลี่ยนดูตอนนี้ ถ้าโซดาแช่เย็นทุกอย่างจะ fresh refresh แล้วก็สังเกตว่าที่ไหนใช้กาแฟไอใช้โซดาแช่เย็นมันจะมีเขาเรียกว่าเม็ดปุดๆเนี่ย
อืม
ไอโซดา
ใช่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 
อันนั้นคือโซดาเย็นพร้อมและเครื่องดื่ม มันจะทำให้ทุกอย่าง perfect ขึ้นและดีขึ้น
ซ่าในปาก
คือสิ่งเหล่า